สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ วันนี้ มาหาเห็ดปวกเนาะค่ะมาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่เนาะค่ะ แต่ว่ายายนั่นเพิ่นเก็บมาแล้วแหน่เด้อค่ะนะคะในกระตาเหรอ ไปค่ะไปลุ้นไปชมนำกันนะคะว่าสิมานอีกบ่นะคะ เราย่างหาอยู่ค่ะ มีบ่ยาย
ได้อยู่จ้าได้อยู่
ได้บ่
ได้แล้วเด้อค่ะหมู่หนึ่งเด้อ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาละค่ะได้หมู่หนึ่งละค่ะนี่ก็ตามหันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
มาละจ้า
มาบ่ทันเด้อค่ะ
พอดีเก็บก็ตาก่อนค่ะ
ไปค่ะไปลุ้นไปชมต่อไปนะคะว่าจะพออีกบ่จักหมู่เนาะค่ะ
หลังจากเก็บเห็ดก็ตาหันหมู่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่ค่ะ
หมู่หนึ่งแต่เขาจากบ้านแน่เด้อค่ะเก็บกระตาหัน
มันก็เหลือ
บ้านนี้มาขออีกหมู่ใหม่เด้อค่ะ
เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะเราเก้าหวยแน่เลยค่ะ
ลูกๆไปทาเพิ่นเด้อค่ะ
รวบๆไว้ค่ะ
<laughs>
มัน ก็
เพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ดินนะคะ
ปลาเพิ่นก็หกแน่เนาะค่ะ
ปลาหงมีแต่ใบใหม่ว่าซั่นก็บ่เห็น
ยายเราเลยรวบไปให้ค่ะ
เลยลูกๆเอาไปทานะคะ เพราะว่าอัน ใบใหม่ปกเพิ่นอยู่เด้อค่ะเด้อ
นี่เลยค่ะ ข้างในพุ่นค่ะพุ่น ไปค่ะ
มาค่ะมาเก็บเด้อค่ะเนาะ
ขุดเลยค่ะยาย อืม
ดอกนี่ตุ้มๆเด้อค่ะเด้อนี่ดอกใหญ่อยู่ค่ะ
หมานครั้งเนาะค่ะ
อ่า
มาประทันยายแล้วอ่ะ
<laughs> คนมาน้ำกลนเนาะค่ะ มาก่อนกระตาสองคนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเก็บเห็ดบ้านไปหันแต่ก็แข็งดีอยู่ค่ะสวยๆอยู่ค่ะ
ค่ะ
ดูบ่ไหวเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ดินนะคะถ้าบ่รู้ก็บ่เห็นเพิ่นเลยค่ะเพิ่นอยู่ลึกแห้งค่ะ โอ้ทำปวก เด้อค่ะเด้อพี่น้อง กำลังขึ้นค่ะ สวยๆเลยค่ะเด้อ สวยค่ะยาวๆจ้ะ ตุ้มๆ ตัวนี้เพิ่นยางถือด้วยค่ะขาหัวเพิ่นดูไป
บ่เห็นเนาะค่ะ
บ่เห็นเพิ่นนะคะเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้
ก็เลยได้ขวดไว้แบบนี้ล่ะค่ะ
ดอกเพิ่นหลุด
ว่าสันแนมบ่เห็นค่ะ
สันทายก็บ่เห็นเลยค่ะเพราะใบไม้ปกเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ต้องลูบออกก่อน
ดอกเพิ่นอยากเหลื่อมแน่เนาะดอกเพิ่นยังน้อยอยู่
เพิ่นกำลังสิโผล่จากดินแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าใบไม้ถมเพิ่นอยู่ เนาะค่ะเนาะมันหมานค่ะ นี่เด้อค่ะ เฮ็ดไปเก็บกับตาของหัน
นี่ค่ะ
นี่เด้อจ้าเด้อได้หลายแล้ว
อืม เสียดายเด้ มาบ่ทัน
ที่มาเก็บกับตาของหัน
ค่ะ
หมู่บ้านๆนะคะ
ไปค่ะขุดอีก
คือต่อนะคะเนาะ สีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่เป็นตุ่มแห้งเลยค่ะเด้อ
ดอกมันยังน้อยเนาะ
จ้ะ นี่เป็นตุ่มๆนี่
หัก <laughs> เสียงขา
ขาคน ขาคนปอนะคะ เดี๋ยวคุณนี่ค่ะ
หักไม่หลายแล้วค่ะเก็บยากแน่
เพิ่นอยู่ไปอยู่ไปต้องห่างใหม่ สวยๆเลยนะคะเด้อ
นี่ค่ะ
นี่เด้อค่ะเด้อสวยๆค่ะ
ไปค่ะขุดต่อเลยค่ะยาย อืมเห็ดมันกำลังขึ้นเนาะ
โอ้ขนาดดอกนี้
ไปใส่ละดอกเลย
นี่ดิโอ้นี่
ดอกน้อยๆ
โอ้เห็ดมันอยู่ใต้ดินเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้มันอยู่ใต้ดินนะ
นี่ค่ะ เห็ดยัง
ดินทรายเด้อค่ะเด้อ ดินทรายคือสีลม ขุดง่าย ได้ขวดเอาเลยค่ะ
แดดส่องแน่เด้อค่ะ ไปค่ะยาย
ต่อนะคะเนาะ
ต่อนะคะ ติดหากใหม่เนาะยาย
จ้า
มาเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันค่ะ
เห็ดกำลังขึ้นเด้อค่ะเด้อ
เห็ดเพิ่นกำลังออกใหม่เนาะค่ะนี่
จ้า นี่กำลังขึ้น นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะมาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มันหมานอยู่จ้ามัน เด็ดห่างใหม่แล้วค่ะ ถือห่างใหม่ค่ะเพิ่นได้หัก นี่ค่ะตุ่มๆเด้อพี่น้อง
นี่ค่ะ
กำลังสิขึ้น นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เก็บกระทงใบนะคะเนาะ นี่ค่ะเด้อ
ใช่ค่ะ
สวยๆจ้า ไปต่อค่ะตุ่มไม้เนาะค่ะเนาะ ออกมู
อืม เห็ดกำลังออก
เฮ็ดหมูนี่เด้อค่ะเด้อออกตุ่มๆนี่จ้ะ
นี่ค่ะ
สวยๆเลยค่ะ
มันกำลังขึ้น
นี่เด้อค่ะดอกใหญ่ๆ สวยงามๆค่ะ
ป่าธรรมชาติเนาะค่ะยาย
ป่าธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดได้ดอกงามค่ะ โอ้ใต้ดินก็มีเด้อค่ะ
อืม ดอกไม้ค่ะ
โอ้
เห็ดมันกำลังขึ้น
<laughs> ฟ้าเป็นฟ้าใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะสวยสวย สวยงามๆเลยเลยค่ะเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันเลยค่ะเด้อ เห็ดปวกเห็ดโคนเห็ดแดงเลยค่ะเด้อ เห็ดปวกขาวออกแล้วเห็ดนี่นะคะออกต่อ
ค่ะ
ดงบานเฮานะคะออกจังสีราคาทุกปีค่ะ
ค่ะ
โอ้ดอกใหญ่เลยเนาะ โอ้สวยอยู่ค่ะ
ออกทุกปีแล้วค่ะ
โมนี่ปีที่แล้วก็ออกอยู่ค่ะ
ยายเราก็เคยมาเก็บอยู่
เลยมาเบิ่งเนาะค่ะ
แล้วก็เลยมาเบิ่งพอดีมาถือจังหวะพอดีเนาะค่ะ
ว่าเคยว่าเพิ่นเคยออกก็เลยมาเบิ่งเนาะค่ะ ก็เลยออกค่ะอยู่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยมานค่ะ
ค่ะ
นี่เด้อจ้าเด้อ
อื
สวยๆค่ะโอ้โห
ม
งามอยู่ค่ะ
มาค่ะ เหลืออีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวอีกจุ่มหนึ่งค่ะไปต่อค่ะมา
ค่ะไปค่ะ
เก็บอีกค่ะ
ไปค่ะไปเก็บน้ำกันค่ะ
เก็บเลยเนาะค่ะเนาะ สวยงามๆเลยค่ะเด้อ พี่น้องเอ้ย
แต่ซองแล้วนะคะ
งามสวย เก็บเห็ดยามเย็นเลยค่ะเด้ อยายมาหายามเย็นจ้า สวยๆงามๆเลยค่ะเด้อ ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ยายน้ำนี้ด้วยจ้าเด้อ ยายสิได้มีกำลังใจมาหาเห็ดอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะ มันหมานเด้อค่ะเด้อ สวยๆงามๆจ้า พอดีเลยค่ะ ตุ่มๆ ดอกตุ่มๆเลยค่ะ มันกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะ สวยๆ มันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีดินทราย คอยเอาจะเก็บไว้จังสีละค่ะ เพราะดินมันบ่ค่อยแน่นมองนี่ดินเป็นโลมดี ถ้ามองได้ดินแน่นจะเก็บยางแน่นะคะเด้อ ดินมันบ่ค่อยแน่น สวยๆค่ะ เก็บนำกันเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะเด้อ ดอกนี้คือดอกใหญ่แท้เนาะนี่เนาะ ดอกใหญ่ดอกสวยเด้อค่ะนี่ มันขึ้นก้อนโมนะคะเนาะ ดอกนี้ก็สิขึ้นก้อนโมก็จะดอกใหญ่กว่าโม
หมดแล้วบ่ค่ะ
หมดแล้วจ้า
อืม
สวยค่ะใส่ตาเนาะจ้าเนาะพี่น้อง
ค่ะ
อู้เบิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวลาเลยเด้อค่ะเด้อนี่ นี่สวยงามๆเลยค่ะ นี่เห็ดปวกตากเด้อจ้ะ
อื ม
เห็ดปวกตากเก๊กก็ตาหันเนาะค่ะเนาะ
สองหมู่เนาะค่ะนี่
นี่เด้อค่ะ สองหมูค่ะ
ค่ะ
นี่เห็ดปวกตากจ้ะ
หมู่แรกมาบ่ทันตาแต่ว่าตา ตาเพิ่นก็ ถ่ายไว้อยู่เนาะค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยว เราไปย่างหาต่อไปนะคะเพิ่นจะได้มาอีกบ่เนาะ
หาต่อนะคะเนาะ
ค่ะเป็นกำเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ
นี่เด้อค่ะเด้อสำหรับเห็ดได้มือนี้ค่ะ เห็ดปวกสวยๆงามๆตุ่มๆจ้า มื้อนี้เมื่อยแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ มันหมานอยู่จ้ากลับแล้วเด้อค่ะเด้อมันหมานอยู่ค่ะเมื่อยเมื่อยวันนี้ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ